หุ่นเทพสร้าง เปิดน้ำหนักตัวที่แท้จริง ตี๋ลี่เร่อปา แต่ไม่น่าเชื่อเธอชอบกินสิ่งนี้ หนึ่งในนักแสดงที่ฮอตร้อนแรงที่สุดในจีน ด้วยความตาโต จมูกโด่ง ปากนิด หน้าเรียว สวยทุกสัดส่วน มองยังไงก็ไม่เบื่อ สำหรับตี๋ลี่เร่อปา ทุกครั้งที่เธอนั้นแสดงซีรีส์มักจะสร้างเสียงฮือฮา เรตติ้งพุ่งทุกเรื่อง ด้วยความที่ใบหน้าคม ตาโต จมูกเป็นสัน ผิวขาวเนียนแบบชาวจีนผสมฝรั่งนิดๆ ทำให้เธอสวยติดอันดับต้นๆของดาราเชื้อสายอูกูร์เลย ตี๋ลี่เร่อปา นอกจากใบหน้าจะสวยดุจเทพสร้างแล้ว เธอยังมีน้ำหนักตัวที่น้อยนิดเพียง 45 กิโลกรัม บวกกับความสูงที่ 168 เซนติเมตร ทำให้เธอนั้นมีหุ่นที่น่าทึ่ง แต่ที่น่าแปลกคือ เธอยอมรับว่าชอบกินที่คนอื่นบอกว่ามันเป็นขนมต้องห้ามสำหรับสาวๆ เช่น มันฝรั่งทอด และช็อกโกแลต